สวัสดีครับ ดูการ ที่จะเอาบัวนะครับจากบ้านนะครับมาที่สวน ฝนมาตกครับ รถปิกอัพเข้าไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องให้หลานเนี่ยนะครับ ช่วยขน บัวนะครับโดยใช้รถไถขน ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผมทุลักทุเลน่าดูครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ถึงสวนแล้วครับปรากฏว่า มีความจำเป็นที่ต้องใช้รถไถครับบรรทุกบัวมา คนบ้าบัวครับ เป็นบัวพันธุ์ ควีนสิริกิติ์นะครับ สีขาวสีชมพู สีม่วงครับ ขาวสีม่วง สวยงามครับ รีบเดินครับรีบเดิน ลงตรงนี้เลยแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวลงไว้ตรงแถวๆนี้ ก็เดี๋ยวก็เอาเอาผักบุ้งออก นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพิ่งปลูกเมื่อวาน นะครับเพิ่งปลูกเมื่อวาน วันนี้ดูดอกครับอ่า ครับ เป็นยังไง สวยงามครับสวยงาม ดอกจะบานถึงเที่ยงครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ ต้องใช้รถไถ ขนบัวจากบ้านมาที่สวนครับ ทุลักทุเลดีจังครับผม ถ้าชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นการสนับสนุน ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับ วงสะพานบ้านสวนครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ